นิสมะกระนังไสโย ใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำ
ในอดีตกาลสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี มีพ่อค้าหนุ่มคนหนึ่ง คุมกองเกวียน500เล่ม บรรทุกสินค้าไปขายยังเมืองอื่น ในการเดินทางครั้งหนึ่งต้องผ่านดงไม้มีพิษ พ่อค้าจึงเรียนประชุมลูกน้องแล้วกล่าวเตือนว่า
เพื่อนทั้งหลาย จากนี้ไปอีกไม่นาน เราจะเดินทางเข้าสู่ดงไม้พิษ ต้นไม้บางชนิดมีพิษที่ใบ ถ้าถูกใบมันบาด ก็อาจจะลุกลามเป็นแผลรักษายาก บางชนิดน่ะ ยางของมันน่ะจะกัดผิวเป็นแผล ถ้าถูกตาตาจะบอด บางชนิดมีพิษที่ดอก ถ้าดมเข้าไปแล้วก็สลบเหมือดเลยทีเดียว บางชนิดมีพิษที่ผล กินเข้าไปนะ มีหวัง ชักตาตั้งแน่นอน บางอย่างน่ะ กินเมื่อดิบๆไม่เป็นไร แต่พอสุกแล้วก็เป็นได้เรื่องทันที บางชนิดร้ายยิ่งกว่านั้น เรียกว่าสารพัดพิษทีเดียว คือตั้งแต่ยอดถึงราก มีพิษไปหมด ขอให้พวกเราจงระมัดระวังกันให้ดี ของทุกอย่างในดงไม้นี้ อย่าได้เก็บกินหรือเด็ดดมเป็นอันขาด พยายามเดินให้ห่างๆ ไม่ว่ามันจะสุก ไม่ว่ามันจะสวย มันจะหอมขนาดไหน ก็อย่าไปสนใจ ไม้พิษบางอย่าง มีลักษณะคล้ายต้นไม้ที่เราพบเห็นทั่วไป จนแทบดูไม่ออกเลย ดังนั้นนะ เพื่อความปลอดภัย ขอให้ทุกคนกินเฉพาะอาหารและน้ำที่บรรทุกเกวียนมาเท่านั้น อย่างอื่นนะอย่าได้แตะต้องเด็ดขาด หากมีอะไรไม่แน่ใจ ให้มาถาม อย่าตัดสินใจเองนะ
บรรดาลูกน้องทั้งหลายต่างรับคำและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด จนกระทั่งขบวนเกวียนได้ผ่านดงไม้พิษนั้นออกไปถึงเขตหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เอ๊ะนี่ต้นมะม่วงนี่ ลูกดกจังเลย
เฮ้ย อย่าไปสนใจดีกว่า อาจเป็นต้นไม้พิษก็ได้
แต่เราผ่านดงไม้พิษมาแล้วนี่ ถ้ามีพิษเขาคงโค่นทิ้งไปตั้งนานแล้ว ไม่ปล่อยให้มันอยู่หน้าหมู่บ้านอย่างนี้หรอก
เออ มันก็จริง แต่เราถามนายสักหน่อยดีกว่ามั้ง
โธ่เอ้ยทำปอดไปได้
แต่ข้าว่ากินไม่ได้นะ
กินได้หรือไม่ได้เราก็จะเก็บไว้ก่อนละ <laughs> หวาน
โธ่เรื่องมากจริงเว้ย มากินข้ากินให้ดูเอง
เป็นยังไงใช่มะม่วงจริงหรือเปล่า
อ๋อ แน่นอน อร่อยกว่าพิมเสนมันซะอีกเนี่ย ลองดูหน่อยสิ โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ยช่วยด้วย
เฮ้ยพวกเราทำยังไงดี มันกินมะม่วงพิษเข้าไปแล้ว ตายละ ไปตามนายมาดูดีกว่า เอ้ามาพอดี
เอายานี่ไปกินซะ เป็นไง เกือบได้ไปเฝ้ายมบาลแล้วไหมล่ะ อาเจียนออกมาให้หมด แล้วกินน้ำหวานเข้าไปซะหน่อย จะได้หาย
ขอบพระคุณมากครับ ถ้านายไม่มาไม่ทัน ผมคงตายแน่
เอาละเอาละ ไม่ต้องพูดหรอก เดี๋ยวไปนอนพักซะหน่อย นี่ก็เย็นมากแล้ว
วันนี้พวกเราโชคดีจริงๆ กองเกวียนขบวนใหญ่อย่างนี้คงบรรทุกของมาเพียบ
นั่นสิ ครั้งที่แล้วแค่ขบวนเล็กๆแบ่งกันไม่จุใจเลยไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลยวะ
เหนื่อยอะไรของแกวะ ไม่ต้องออกเหงื่อสักนิด ไม่ต้องฆ่า ไม่ต้องปล้น ปลดทรัพย์อย่างเดียว ง่ายดีจะตาย ไอ้พวกนี้ซะอีกที่มันเหนื่อยกว่า อุตส่าห์เก็บมะม่วงกินจนตาย สมน้ำหน้ามันนี่ มันอยากกินเองตายเองนี่หว่า
นั่นน่ะสิแต่พวกเราก็เหนื่อยตอนที่ลากศพพวกมันไปทิ้งไงล่ะ ยิ่งไอ้คนไหนกินเข้าไปมากแล้วก็ตัวนี้เขียวจนดำดูแล้วทุเรศจริงๆ
เออ จริงของเองว่ะ เฮ้ย ไม่มีใครเป็นอะไรเลยวะ
ลองเข้าไปถามดูหน่อยสิ
น้องชาย มาพักกันตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ และไม่มีใครสนใจเก็บมะม่วงกินบ้างเลยหรือ
มะม่วงมีพิษนั่นน่ะหรือ ขืนกินเข้าไปก็ตายสิ
รู้ได้ยังไงวะว่ามะม่วงมีพิษ
ฉันไม่รู้หรอก แต่นายฉันรู้ ถ้าอยากรู้ก็ไปถามดูเอาเองสิ
ชาวบ้านกลุ่มนั้น แม้รู้ว่ามีคนรู้ทันความใจดำของตน แต่ก็ทนความอยากรู้อยากเห็นไม่ไหว จึงเดินไปถามพ่อค้าหนุ่ม
พวกท่านช่างใจดำอำมหิตนัก แต่เรารู้ทัน จึงไม่เก็บมะม่วงพวกนี้กิน
ท่านรู้ได้อย่างไรว่ามะม่วงมันมีพิษ มันมีอะไรแตกต่างจากมะม่วงทั่วไปอย่างนั้นหรือ
มันไม่มีอะไรแตกต่างจากมะม่วงทั่วไปหรอก แต่ถ้ามันไม่มีพิษแล้วก็ สูงแค่เอื้อมอย่างนี้ ใครก็คงเก็บกินไปหมด ไม่ปล่อยให้ลูกออกเต็มต้นอย่างนี้หรอก อีกอย่างมะม่วงพวกนี้ ขึ้นอยู่ใกล้ปากทางเข้าหมู่บ้าน มีคนเดินผ่านเข้าออกทั้งวัน แต่ไม่ยักมีใครเก็บกินเลย พวกท่านไม่ควรหากินด้วยวิธีนี้เลย ควรคิดถึงชีวิตของคนอื่นเขาบ้าง ลองคิดดูสิ พวกเราไม่เห็นแก่ชีวิตท่าน ทั้งๆที่ท่านต้องการเอาชีวิตของเรา ต้องการชิงทรัพย์ที่เราหามาด้วยความเหนื่อยยาก ป่านนี้เราคงฆ่าพวกท่านไปแล้ว พวกท่านทำอย่างนี้ เลี้ยงตัวไปไม่ได้ตลอดหรอก แต่จะมีบาปติดใจไปตลอด คนอย่างเราถ้าไม่แน่จริง คงคุมเกวียนเอาตัวรอดจนป่านนี้ไม่ได้ แต่เราก็ยังเห็นแก่มนุษยธรรม ไม่ทำร้ายพวกท่าน ด้วยหวังว่า พวกท่านจะมีมนุษยธรรม มีเมตตาต่อผู้เดินทางคนอื่นเขาบ้าง
หลังจากที่ได้ฟังคำของพ่อค้าหนุ่มแล้ว ชาวบ้านจำนวนมากก็รู้สึกสำนึกตัว รับปากว่าจะตั้งใจทำมาหากินด้วยความสุจริตต่อไป ส่วนพ่อค้าหนุ่มก็ออกเดินทางไปค้าขายของตนต่อไป